สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ATN Channel คิดว่าหลายๆคนคงจะคุ้นเคยกับฉากนี้กันดีนะครับ
เฮ้ย เอามือวางแนบลงบนโต๊ะเดี๋ยวนี้ ถ้ายกฝ่ามือขึ้นจากโต๊ะลายกระแล้วก็ ฉันจะให้คุณพุชลั่นไกลูกซองลำกล้องสั้นใส่
เป็นฉากที่เลโอนาร์โดด้นสดแสดงต่อทั้งที่มือตัวเองเนี่ยโดนเศษแก้วบาด ในคลิปนี้ผมก็เลยหยิบหนังเรื่องนี้มาสปอยให้ฟังกัน เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะยังไม่เคยดูเรื่องเต็มกันนะ เป็นหนังที่สนุกแบบโหดดิบเถื่อนตามสไตล์ผู้กำกับอย่างเควินติน ตารันติโนเลยล่ะครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ยมาฟังสปอยกันเลยดีกว่าครับกับเรื่อง Django Unchained จังโก้โคตรคนแดนเถื่อน
เดี๋ยวจะ
เรื่องราวของหนังเกิดขึ้นในปีคริสตศักราช 1858 มันเป็นช่วงเวลาที่คนผิวสีเนี่ยถูกเหยียดมากๆเลยล่ะครับ เรียกได้ว่าถ้าใครที่มีผิวสีในยุคนั้นเนี่ยก็จะเป็นได้แค่ทาสหรือไม่ก็คนรับใช้แค่นั้นเลยทีเดียว ซึ่งจังโก้พระเอกของเราก็เช่นกันครับ เขาเป็นคนผิวสีที่ถูกนักค้าทาสจับมาเพื่อนำไปขาย และตอนนี้ก็ถูกสองพี่น้องคู่หนึ่งซื้อตัวเขามาพร้อมกับทาสคนอื่นๆ ตอนนี้ก็เลยอยู่ในระหว่างการเดินทางกลับ แต่ระหว่างทางเนี่ยพวกเขาก็ได้บังเอิญเจอกับชายคนหนึ่งเข้า เขามีชื่อว่าดร.คิงชูส ผมจะเรียกเขาว่าด็อกแล้วกันนะครับ ด็อกแนะนำตัวว่าเขาเป็นทันตแพทย์กำลังตามหาคนที่เคยอาศัยอยู่ในไร่คารูคัน ซึ่งด็อกได้ข่าวมาว่าในบรรดาทาสกลุ่มนี้เนี่ยมีคนที่เขากำลังตามหาอยู่ แล้วจังโก้ก็พูดขึ้นมาครับว่าเขานี่แหละที่เคยอาศัยอยู่ในไร่คารูคัน ด็อกก็เลยพยายามจะซื้อตัวจังโก้ต่อจากสองพี่น้อง แต่ว่าไอ้สองพี่น้องมันก็ไม่ยอมขายครับแถมยังเอาปืนมาขู่แล้วบอกให้ด็อกไสหัวไปไกลๆอีก ด็อกก็เลยโชว์ skill สิงปืนไวยิงหัวคนพี่สักกระจุย จากนั้นก็ยิงหัวม้าตัวที่คนน้องขี่อยู่จนตาย ร่างของม้ามันก็เลยล้มลงมาทับขาคนน้องจนหัก
ถ้าคุณช่วยร้องแหกปากให้เบาที่สุดก็จะดีนะ ผมอยากจะซักไซ้ข้อสงสัยจากแจงโก้ให้จบ
แล้วด็อกก็กลับมาคุยกับจังโก้ต่อแบบชิวๆครับ จริงๆแล้วด็อกเป็นนักล่าค่าหัว แล้วตอนนี้ก็กำลังตามล่าแก๊งสามพี่น้องบริเทิลอยู่ ซึ่งมีเบาะแสแค่ว่าไอ้สามพี่น้องแก๊งนี้มันเคยทำงานอยู่ที่ไร่คารุคัน ด็อกก็เลยเที่ยวออกตามหาคนที่เคยทำงานอยู่ที่ไร่นั่น และจังโก้ก็คือคนคนนั้นครับ ด็อกเลยขอให้จังโก้ร่วมเดินทางมากับเขา ส่วนพวกทาสที่เหลือ ด็อกก็ส่งกุญแจสำหรับปลดโซ่ตรวนออกให้ แล้วบอกว่าพวกแกมี2ทางเลือก 1. คือแบกไอ้คนน้องที่ขาหักนั่นไปส่งโรงพยาบาล แล้วก็ทำงานเป็นทาสให้มันไปตลอดชีวิต หรือ 2. ฆ่ามันซะ ฝังศพให้ลึกๆ แล้วก็หนีไปสู่อิสรภาพ แน่นอนว่าทุกคนเลือกทางที่2กันทั้งนั้นครับ ระหว่างเดินทางด็อกก็ได้คุยข้อตกลงกับจังโก้ว่าเขาจะแบ่งเงินค่าหัวของ3พี่น้องบริเทิลให้จังโก้หัวละ25เหรียญ3คนก็รวมเป็น75เหรียญสิ่งที่จังโก้ต้องทำก็คือชี้ตัวไอ้3คนนี้ให้ถูกต้องเท่านั้น นั่นเพราะว่าด็อกไม่รู้จักหน้าตาของไอ้3พี่น้องนี่เลยนะครับ ซึ่งจังโก้ก็ยอมรับข้อตกลง ปัญหาต่อมาก็คือที่อยู่ของไอ้3คนนี้ ด็อกสืบรู้มาแค่ว่าตอนนี้พวกมันทำงานคุมทาสอยู่ในเมืองกัตลินเบิร์กแต่ก็ไม่รู้ว่าอยู่ส่วนไหนของเมือง เพราะฉะนั้นพวกเขาทั้งสองคนก็จะต้องออกตระเวนตามหาไปเรื่อยๆจนทั่วทั้งเมือง แล้วการที่จะพาคนผิวสีอย่างจังโก้ร่วมทางไปด้วยมันก็ออกจะสะดุดตาไปหน่อย ด็อกก็เลยสอนให้จังโก้รู้จักการปลอมตัวสวมบทบาท ในแผนการครั้งนี้จังโก้จะต้องสวมบทเป็นคนรับใช้ของด็อกเพื่อลดความน่าสงสัยลง ด็อกก็เลยให้จังโก้ไปเลือกชุดที่คิดว่าเหมาะกับตัวเองในการสวมบทบาทนี้มาครับ และนี่ก็คือชุดที่จังโก้เลือก
His name was Cain. He had a horse.
ก็ไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่หรอกมั้ง พวกเขาทั้งสองคนตระเวนไปตามไร่สวนต่างๆในเมืองกัตลินเบิร์กแต่ว่าก็ไม่พบวี่แววของสามพี่น้องบริสเทลเลยครับ จนในที่สุดพวกเขาก็มาถึงไร่ของมิสเตอร์เบเนต ด็อกทำทีเป็นว่าจะมาเจรจาขอซื้อสาวใช้ผิวสีจากมิสเตอร์เบเนตในราคาที่เขาไม่อาจจะปฏิเสธได้ มิสเตอร์เบเนตก็เลยชวนด็อกเข้าไปคุยเรื่องการซื้อขายกันในบ้าน ส่วนทางด้านจังโก้ก็อาศัยจังหวะนั้นเดินสำรวจดูรอบๆไร่เพื่อตามหาสามพี่น้องบริสเทล จังโก้ได้ลองถามสาวใช้คนหนึ่งดูว่าในช่วงไม่กี่ปีมานี้ที่ไร่รับคนงานใหม่3คนที่เป็น3พี่น้องมาบ้างไหม ซึ่งสาวใช้ก็ตอบว่ามีครับ เพิ่งเข้ามาทำงานในไร่นี้เมื่อปีที่แล้วพร้อมกันทั้ง3คนเลย จากนั้นเธอก็ชี้ให้จังโก้ดู1ใน3คนนั้น ซึ่งเขาก็จำขึ้นมาได้ทันทีเลยครับว่านั่นก็คือคนที่เขาตามหาอยู่แน่ๆ ความจริงแล้วที่จังโก้เต็มใจให้ความร่วมมือกับด็อกในการล่าหัวไอ้สามพี่น้องแก๊งนี้ก็เพราะว่าตัวเขาเองก็มีความแค้นส่วนตัวกับไอ้สามพี่น้องนี่อยู่เหมือนกันครับ ก่อนที่จะมาเจอกับด็อกเขามีเมียอยู่คนหนึ่งเป็นทาสเหมือนกันนี่แหละเธอมีชื่อว่าบลูมฮิลดาเป็นผู้หญิงที่สวยมากและถึงแม้จะเป็นทาสเธอก็พอที่จะพูดภาษาเยอรมันได้ ด้วยความสามารถและหน้าตาของเธอ เธอก็เลยมักจะได้ทำงานอยู่ในบ้านซะเป็นส่วนใหญ่ วันหนึ่งจังโก้ตัดสินใจพาเธอหนีแต่ว่าสุดท้ายก็หนีไม่พ้นครับ พอถูกจับกลับมาได้แน่นอนว่าก็ต้องถูกลงโทษอย่างหนัก ตัวจังโก้ขอร้องให้ลงโทษเขาเพียงคนเดียวเพราะเขาเป็นคนคิดแผนการหนีนี้ขึ้นมา แต่ว่าก็ไม่มีใครรับฟังครับ ผลสุดท้ายบลูมฮิลดาก็โดนเฆี่ยนซะหลังเวอะ แถมทั้งเธอและจังโก้ยังถูกประทับตัวอักษร R ลงบนใบหน้าเพื่อเป็นหลักฐานแสดงว่าทาสคนที่มีรอยสักตัว R นี้เนี่ยเคยคิดที่จะหนีมาก่อน หลังจากนั้นจังโก้กับบลูมฮิลดาก็ถูกขายต่อให้คนอื่นโดยถูกจับแยกขายกันไป พวกเขาทั้งสองคนจึงไม่ได้เจอหน้ากันอีกเลยนับจากนั้น และแน่นอนว่าไอ้แก๊งที่ตามจับจังโก้กับเมียตอนพวกเขาหนีแก๊งที่ทรมานทำร้ายร่างกายพวกเขาหลังจากโดนจับกลับมาแล้วก็คือไอ้แก๊งสามพี่น้องบริเทิลนี่แหละครับ ดังนั้นจังโก้จึงไม่มีวันลืมหน้าตาพวกมันได้เลย พอกลับมาเจอหน้ากันอีกที เขาก็เลยระบายความแค้นที่มีด้วยการชักปืนออกมายิงเอาดื้อๆจนตายไปคนหนึ่ง อีกคนในแก๊งที่เห็นน้องตัวเองตายไปต่อหน้าต่อตา ก็เลยพยายามจะควักปืนออกมาแก้แค้น แต่ดูแล้วน่าจะลนจัดๆเลยครับ ก็เลยทำปืนหล่นไปที่พื้น จังโก้จึงฉวยโอกาสนั้นหยิบแส้ของไอ้คนที่ตายไปขึ้นมาฟาดใส่แบบไม่ยั้ง ปิดท้ายด้วยการหยิบปืนที่มันทำตกนั่นแหละขึ้นมายิงซะจนหมดแม็ก ด็อกที่ได้ยินเสียงปืนตอนนี้ก็รีบควบม้ามาหาจังโก้แล้วครับ และถามว่าพวกนี้คือสามพี่น้องบริเทิลงั้นเหรอ แล้วที่เหลืออีกคนนึงล่ะ จังโก้จึงชี้ให้ดูว่าคนสุดท้ายตอนนี้เนี่ยกำลังควบม้าหนีไปที่อีกฟากของไร่แล้วครับ ด็อกจึงได้ถามกับจังโก้ว่าแน่ใจนะว่าหมอนั่นคือพี่น้องบริเทิลคนสุดท้าย พอจังโก้ตอบว่าผมมั่นใจ ด็อกก็เหนี่ยวไกทันทีครับ แล้วมันก็แม่นอย่างกับใช้โปรล็อกเป้า พี่น้องบริสเทิลคนสุดท้ายก็ได้ตายลง และในตอนนี้มิสเตอร์เบนเน็ตพร้อมกับลูกน้องอีกจำนวนหนึ่งก็ควบม้าตามมาถึงแล้ว เขาคิดจะฆ่าทั้งด็อกทั้งจังโก้ทิ้งโทษฐานมาก่อความวุ่นวายในไร่ของเขา ด็อกจึงต้องแสดงตัวว่าแท้จริงแล้วเขาเป็นนักล่าค่าหัวที่ทำงานให้กับทางการ และตอนนี้ก็อยู่ระหว่างปฏิบัติหน้าที่อยู่ หลังจากนั้นด็อกก็เอาใบประกาศจับของพี่น้องบริสเทิลให้มิสเตอร์เบนเน็ตดูครับ แล้วก็อธิบายว่าพวกนี้มันปลอมตัวเข้ามาทำงานในไร่ของมิสเตอร์เบนเน็ตและด็อกยังบอกอีกว่า ถ้าตอนนี้พวกคุณยังคิดจะฆ่าผม พวกคุณก็จะมีความผิดฐานขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ และการลงโทษก็คือการแขวนคอนั่นเอง มิสเตอร์เบนเน็ตจึงต้องจำใจยอมปล่อยให้ด็อกและจังโก้กลับออกไปแต่โดยดี หลังจากภารกิจล่าค่าหัวสามพี่น้องบริสเทิลสำเร็จเรียบร้อย ด็อกก็ถามกับจังโก้ว่าจากนี้จะเอายังไงต่อ จังโก้จึงได้บอกว่าเขาจะเริ่มออกตามหาเมียของเขา และช่วยให้เธอพ้นจากการเป็นทาส และสถานที่แรกที่ต้องไปตามหาก็คือ เมืองประมูลทาสแห่งมิสซิสซิปปี เมืองที่เป็นดั่งเมืองหลวงของการค้าทาสที่ที่จังโก้ถูกขายแยกกับเมียของเขาครับ หลังจากร่วมเดินทางและได้ทำงานร่วมกันมาพักหนึ่ง ด็อกก็เริ่มที่จะชอบในตัวจังโก้ขึ้นมาพอสมควร แถมพวกเขายังทำงานเข้าขากันได้ค่อนข้างดี ด็อกเลยเสนอให้จังโก้อยู่ทำงานเป็นคู่หูกับเขาต่อไปอีกสักพัก อย่างน้อยๆก็ให้ผ่านฤดูหนาวไปก่อน และพอเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยน ด็อกก็จะอาสาเป็นเพื่อนร่วมเดินทางตามหาเมียของจังโก้ให้ด้วย ขืนปล่อยจังโก้ไปเมืองค้าทาสคนเดียวตอนนี้ ถ้าไม่ตายซะก่อนเขาก็คงได้กลับไปเป็นทาสเหมือนเดิมแน่ๆ ด็อกเลยคิดจะฝึกฝนฝีมือให้กับจังโก้เพื่อใช้เอาตัวรอดให้ได้ก่อน ซึ่งจังโก้ก็รับข้อเสนอครับ ดังนั้นตลอดหน้าหนาวจังโก้จึงได้ฝึกวิชาปืนไวจากด็อก และได้กลายเป็นคนผิวสีคนแรกที่ทำอาชีพนักล่าค่าหัว และเพื่อเป็นการถือเคล็ดเอาฤกษ์เอาชัย ด็อกจึงได้บอกให้จังโก้เก็บใบประกาศค่าหัวรายแรกที่จังโก้ล่าได้ไว้กับตัวเสมอ และแล้วฤดูหนาวก็ผ่านไป ด็อกและจังโก้ทำเงินได้หลายพันดอลลาร์จากการล่าค่าหัวตลอดฤดูหนาว และตอนนี้ฝีมือของจังโก้เองก็เก่งขึ้นจนเทียบเท่ากับด็อกได้เลย เมื่อฤดูใบไม้ผลิมาถึง ทั้งสองคนก็เดินทางเข้าสู่เมืองประมูลทาสแห่งมิสซิสซิปปี ด็อกได้เข้าไปดูใบบันทึกรายการค้าขายทาส และได้พบว่าตอนนี้บลูมฮิลดาถูกขายให้ไปอยู่กับคาวินแคนดี้ เจ้าของไร่ฝ้ายที่ใหญ่เป็นอันดับ 4 ในมิสซิสซิปปี มันจึงไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะเดินเข้าไปเคาะประตูหน้าบ้าน แล้วบอกว่าขอซื้อทาสสาวใช้คนนี้ต่อหน่อย ปกติแล้วจะไม่มีใครขายให้แน่ๆครับ ยิ่งเป็นคนที่มีเงินระดับคาวินแล้วด้วยเนี่ย ด็อกจึงได้คิดแผนแผนหนึ่งขึ้นมา โดยจะให้จังโก้ปลอมตัวเป็นเซียนมวยปล้ำผิวสี ที่มีหน้าที่จัดหาคนผิวสีมาปล้ำแข่งกัน คือในสมัยนั้นเนี่ย มันจะมีกีฬาชนิดหนึ่งที่เรียกว่าแมนดิงโก้ ไอ้พวกคนรวยมันจะเอาทาสของแต่ละคนมาต่อยกัน แน่นอนว่ามีการวางเงินเดิมพันด้วย ทาสของฝ่ายไหนชนะ ฝ่ายนั้นก็ได้เงินทั้งหมดไป ดังนั้นด็อกเลยคิดจะหลอกคาวิน ด้วยการไปติดต่อขอซื้อทาสนักมวยจากเขา จากนั้นก็ค่อยหาทางหว่านล้อมขอซื้อตัวทาสสาวใช้ติดมาอีกคน แบบนี้ก็จะได้ไม่เป็นที่ผิดสังเกต แต่การที่จะให้จังโก้สวมบทเป็นคนผิวสีที่ซื้อขายคนผิวสีด้วยกัน มันก็ทำให้เขาลำบากใจมากๆเลยครับ แต่ด้วยความที่อยากจะช่วยเมียเขาจึงยอมทำทุกอย่าง และแล้วด็อกก็หาทางติดต่อกับคาวินได้สำเร็จครับ พวกเขาเจอกับคาวินตอนกำลังเอาทาสมาปล้ำกันอยู่พอดี ซึ่งไฟต์นี้ทาสของคาวินเป็นฝ่ายชนะ ด็อกจึงเริ่มต้นเข้าเรื่องพูดคุยธุรกิจตอนที่คาวินยังอารมณ์ดีอยู่ ด็อกขอซื้อนักมวยปล้ำที่ฝีมือดีที่สุดของคาวินครับ ซึ่งแน่นอนว่าคาวินก็ไม่ยอมขาย เพราะเขาเองก็อยากจะเก็บคนเก่งๆเอาไว้ปล้ำกับคนอื่นเหมือนกัน ดังนั้นด็อกจึงได้เริ่มต่อรองขอซื้อคนที่เก่งรองๆลงมา อันดับที่ 2 หรือ 3 ก็ได้ แถมด็อกยังได้เสนอราคาไว้ที่ 12,000 ดอลลาร์ ซึ่งมันเป็นราคาที่สูงมากๆในการซื้อขายทาสสักคนหนึ่ง คาวินจึงได้ยอมรับข้อเสนอของด็อกครับ และได้เชิญทั้งสองคนไปที่บ้านเพื่อตกลงซื้อขายกัน ระหว่างเดินทางไปที่บ้านคาวิน พวกเขาก็ได้ผ่านบ้านพักคนงานหลังหนึ่ง ปรากฏว่ากำลังมีทาสพยายามจะหลบหนีอยู่ครับ แต่ว่าก็ถูกหมาไล่ต้อนจนมาจนมุมอยู่บนต้นไม้ คาวินจึงได้ลงไปพยายามไกล่เกลี่ยด้วยตัวเอง เขาบอกว่าเขาต้องจ่ายเงินไปตั้ง 500 เหรียญเพื่อให้ทาสคนนั้นได้ลงแข่งชกมวย 5 แมตช์ แต่จนถึงตอนนี้เพิ่งจะชกไปแค่ 3 แมตช์เองก็จะหนีซะแล้ว คาวินก็เลยสั่งลงโทษโดยการปล่อยหมาที่เขาเลี้ยงไว้ให้รุมกัดทาสคนนั้นจนตาย ด็อกที่เห็นเหตุการณ์อยู่ก็ถึงกับหน้าซีดไปเลยครับ ส่วนจังโก้ก็ต้องพยายามเก็บอารมณ์เอาไว้เพื่อไม่ให้ความแตก เพราะคนดำที่ซื้อขายพวกเดียวกันเองจะต้องไม่มีความเห็นใจทาสพวกนี้ และแล้วพวกเขาก็เดินทางมาจนถึงบ้านของคาวิน ทันทีที่มาถึง สตีเวนหัวหน้าคนรับใช้ก็ออกมาต้อนรับพวกเขาทันที สตีเวนเป็นคนที่จงรักภักดีกับคาวินมากๆครับ ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนดำก็ตาม ก่อนที่จะเข้าไปในบ้านด็อกได้ลองถามถึงทาสคนหนึ่งที่สามารถพูดเยอรมันได้ แน่นอนว่าด็อกหมายถึงบลูมฮิลดาเมียของจังโก้นั่นเองครับ ด็อกบอกว่าตัวเขาเองก็เป็นคนเยอรมัน มันคงจะดีไม่น้อยที่จะได้พบกับทาสที่สามารถพูดเยอรมันได้ คาวินจึงได้สั่งให้พาบลูมฮิลดาไปคอยต้อนรับด็อกที่ห้องพัก หลังจากได้พบกันด็อกก็สั่งให้พูดคุยกันด้วยภาษาเยอรมันเท่านั้น เพื่อป้องกันคนอื่นมาแอบฟัง แล้วด็อกก็ได้บอกความจริงให้เธอรู้ว่า จริงๆแล้วที่เขามาที่นี่ก็เพื่อมาช่วยเธอนั่นแหละ แถมยังพาคนพิเศษมาอีกคนนึงด้วย แล้วพอจังโก้เปิดตัวออกมา เธอก็ตกใจจนเป็นลมสลบไปเลยครับ หลังจากนั้นการรับประทานอาหารเย็นก็เริ่มต้นขึ้น พวกเขาคุยไปตกลงเรื่องซื้อขายกันไป คาวินแซวด็อกเล็กน้อยว่าตอนที่อยู่ในห้องบลูมฮิลดาให้การดูแลเขาดีไหม ซึ่งด็อกก็ตอบไปว่าพวกเขาเข้ากันได้ดีมาก จนตัวบลูมฮิลดาเองเผลอแสดงความดีใจออกมาทางสีหน้า สตีเฟนก็เลยนึกเอะใจขึ้นมาครับ เลยมาถามเธอว่าเธอรู้จักด็อกกับจังโก้มาก่อนหรือเปล่า ทำไมดูสนิทสนมกันเร็วจัง ซึ่งเธอก็ปฏิเสธไปว่าไม่เคยรู้จักกันมาก่อน แต่สตีเฟนก็ยังไม่ปักใจเชื่อครับ เขาจึงคอยแอบสังเกตพฤติกรรมของเธออย่างเงียบๆ และหลังจากที่สตีเฟนเห็นสายตาของจังโก้เวลามองมาที่บลูมฮิลดาแล้ว เขาก็ฟันธงเลยว่าสองคนนี้รู้จักกันมาก่อนแน่นอน และการที่พวกจังโก้มาที่บ้านหลังนี้ จริงๆแล้วก็มาเพื่อหาทางพาตัวเธอออกไป สตีเฟนจึงได้เรียกคาวินออกไปคุยกันเป็นการส่วนตัว และได้บอกสิ่งที่เขาสงสัยให้กับคาวินรับรู้ ตอนแรกคาวินก็ไม่เชื่อครับ เขาบอกว่าด็อกก็แค่มาเจรจาซื้อขายนักมวยแค่นั้นไม่เห็นมีอะไรน่าสงสัยเลย แต่สตีเฟนก็แย้งว่าตอนนี้ก็แค่ตกลงกันปากเปล่าเฉยๆ ยังไม่ได้มีการจ่ายเงินกันจริงๆซะหน่อย แล้วอีกเดี๋ยวด็อกจะต้องขอซื้อตัวบลูมฮิลดาต่อแน่ๆ ตอนนี้คาวินก็เลยเริ่มจะเชื่อสตีเฟนแล้วครับ แล้วก็โกรธมากที่รู้ว่าตัวเองกำลังโดนหลอกอยู่ หลังจากนั้นคาวินก็เลยกลับมานั่งที่โต๊ะอาหารอีกครั้ง และด็อกก็กำลังจะเสนอขอซื้อตัวบลูมฮิลดาต่อจริงๆครับ ทันใดนั้นลูกน้องของคาวินก็บุกเข้ามาเอาปืนจ่อใส่ด็อกและจังโก้ พวกเขาก็เลยพยายามจะขัดขืน แต่คาวินก็ตะโกนบอกให้อยู่นิ่งๆ ไม่อย่างนั้นเขาจะสั่งให้ลูกน้องยิงแน่ๆ
เฮ้ย เอามือวางแนบลงบนโต๊ะเดี๋ยวนี้ ถ้ายกฝ่ามือขึ้นจากโต๊ะลายกระแล้วก็ฉันจะให้คุณพุชลั่นไกลูกซองลำกล้องสั้นใส่
หลังจากนั้นคาวินก็พูดเปิดโปงแผนการของด็อกและจังโก้ทั้งหมดครับ ว่าเขารู้แล้วว่าที่พวกพระเอกทั้งหมดถ่อมาขอซื้อนักมวยปล้ำจนถึงที่นี่ จริงๆแล้วก็เพื่อจะมาพยายามขอซื้อตัวบลูมฮิลดา ดังนั้นคาวินจึงได้ยื่นข้อเสนอว่า ในเมื่อเขาเชิญพวกพระเอกมาที่บ้านหลังนี้พวกพระเอกเสนอที่จะซื้อนักมวยปล้ำเขาด้วยเงิน 12,000 ดอลลาร์ เพราะงั้นเขาก็จะขายบลูมฮิลดาให้ในราคานั้น แต่ต้องจ่ายสดมาตอนนี้เลย ไม่อย่างนั้นก็ต้องตายกันทั้งหมด ด็อกที่ไม่มีทางเลือกจึงได้ยอมจ่ายเงินทั้งหมดที่มีให้ไปครับ และเพื่อให้เป็นการซื้อขายอย่างถูกต้องตามกฎหมายคาวินจึงจำเป็นต้องออกใบเสร็จการซื้อให้กับด็อกด้วย หลังเซ็นเอกสารอะไรกันเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ด็อกก็อยู่ในอารมณ์ที่ไม่ดีเอามากๆครับ เพราะว่าแผนการของเขาถูกเปิดโปง แถมยังต้องเสียเงินเป็นหมื่นให้กับคาวินไปฟรีๆอีก ถึงมันจะเป็นการแลกมากับอิสรภาพของบลูมฮิลดาก็เถอะ แต่ด็อกก็ไม่ชอบใจที่ตัวเองต้องแพ้แบบนี้เลยครับ เขาก็เลยบอกลาคาวินและกำลังจะเดินออกจากบ้านไป แต่ไอ้คาวินมันก็กวนส้นตีนเขาอีกครั้งหนึ่งด้วยการขอจับมือกับด็อกเพื่อเป็นธรรมเนียมว่าธุรกิจที่ทำด้วยกันสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ด็อกก็ไม่ได้อยากจะจับเลยครับ แต่ไอ้คาวินมันก็ไม่ยอมให้ด็อกออกจากบ้านถ้าไม่ยอมมาจับมือ สุดท้ายด็อกจึงได้เดินเข้าไปหาคาวินโดยทำทีเป็นว่าจะไปจับมือ แต่แล้วเขาก็งัดเอาปืนออกมายิงคาวินทิ้งครับ หลังจากนั้นก็หันมาบอกกับจังโก้ว่าขอโทษทีที่ก่อเรื่อง แม่งทนไม่ไหวจริงๆว่ะ
มันอดใจไม่อยู่
พอพูดจบลูกสมุนของคาวินก็ยิงใส่ด็อกจนเขาตายตามคาวินไป ทีนี้จังโก้ก็ต้องหนีเอาชีวิตรอดละครับ เขาฆ่าลูกสมุนของคาวินไปมากมาย จนตอนนี้บ้านทั้งหลังถูกย้อมไปด้วยเลือด แต่ด้วยจำนวนที่มากกว่า สุดท้ายจังโก้ก็ถูกต้อนจนมุม แถมบลูมฮิลด้ายังถูกจับมาเป็นตัวประกันอีก จังโก้ก็เลยต้องยอมแพ้แต่โดยดีครับ หลังจากถูกจับได้ จังโก้ก็ถูกทรมานสารพัด แถมกำลังจะโดนตัดไข่อีก แต่ว่าสตีเฟนก็ได้เข้ามาขัดจังหวะเอาไว้พอดี เขาเข้ามาบอกจังโก้ว่าคิดวิธีที่จะลงโทษให้สาสมกับความผิดที่จังโก้ก่อเอาไว้ได้แล้ว โดยการที่สตีเฟนจะขายจังโก้ให้กับบริษัทเหมืองแร่แห่งหนึ่งครับ เป็นบริษัทที่ใช้งานทาสอย่างหนักทั้งวันทั้งคืนแบบไม่สนว่าจะอยู่หรือตาย จังโก้จะต้องก้มหน้าก้มตาแบกหินไปตลอดทั้งชีวิตที่เหลืออยู่ ส่วนบลูมฮิลดาเมียรักที่จังโก้พยายามจะมาช่วย สตีเฟนก็จะจับเธอขายให้กับซ่องแย่ๆสักที่หนึ่ง เธอจะได้ถูกรุมข่มขืนไปจนตาย แต่ในระหว่างที่กำลังขนจังโก้ไปส่งให้กับบริษัทเหมืองแร่อยู่นั่นเอง จังโก้ก็ได้หลอกพวกผู้คุมว่าอยากได้เงินหมื่นไปใช้ไหม เงินถูกกฎหมายด้วยนะ แล้วจังโก้ก็แต่งเรื่องขึ้นมาว่าในไร่แคนดี้แลนด์ที่เขาถูกจับอยู่เมื่อกี้ มีโจรที่มีค่าหัวหลบซ่อนอยู่หลายคนเลย รวมๆแล้วเป็นเงินกว่า 11,500 ดอลลาร์ แล้วจังโก้ก็บอกให้พวกผู้คุมลองหยิบใบประกาศจับในกระเป๋าของเขาออกมาดู มาถึงตอนนี้ไอ้พวกผู้คุมก็เริ่มลังเลแล้วครับว่าจะเชื่อจังโก้ดีไหม เพราะไม่มีท่าที่ไหนที่จะพกใบประกาศจับแบบนี้ และสุดท้ายไอ้พวกผู้คุมมันก็เห็นแก่เงิน และยอมที่จะเชื่อจังโก้ จึงได้แก้มัดและส่งปืนให้เขา จังโก้ก็เลยใช้จังหวะนั้นฆ่าพวกผู้คุมซะเรียบ
เดี๋ยวจะ
แล้วเขาก็ควบม้ากลับไปยังไร่แคนดี้เพื่อแก้แค้นทุกคนที่อยู่ที่นั่น และแน่นอนว่าเพื่อช่วยเมียของเขาบลูมฮิลดาด้วย ในตอนนี้บลูมฮิลดาได้ถูกจับมาขังไว้ที่บ้านพักคนงาน หลังที่เคยมีทาสที่โดนหมารุมกัดจนตายก่อนหน้านี้นะครับ เนื่องจากมันเป็นทางผ่านไปที่ไร่ จังโก้จึงได้แวะมาแก้แค้นให้ทาสที่ตายคนนั้นก่อน และในที่สุดเขาก็ได้พบบลูมฮิลดาและช่วยเธอไว้ได้ จากนั้นจังโก้ก็ได้ไปดักรอบรรดาครอบครัวของคาวินอยู่ในบ้าน และหลังจากที่ทุกคนกลับมาจากงานศพและก้าวเท้าเข้าไปในบ้าน จังโก้ก็เผยตัวออกมา และบอกว่าไม่ต้องเศร้าไป เพราะเขากำลังจะส่งให้ทุกคนได้ไปอยู่กับคาวินแล้ว คนแรกที่จังโก้จัดการก็คือไอ้ลูกน้องคนที่พยายามจะตัดไข่เขาครับ หลังจากนั้นเขาก็ยิงทิ้งทีละคนทีละคน โดยปล่อยให้พวกทาสผิวสีหนีออกไป แต่แน่นอนว่าสตีเฟนนั้นเป็นข้อยกเว้น จังโก้เก็บสตีเฟนไว้ท้ายสุด ก่อนที่เขาจะยิงเข้าที่เข่าทั้งสองข้างเพื่อให้สตีเฟนทรมาน หลังจากนั้นจังโก้ก็จุดชนวนระเบิดที่เตรียมไว้ก่อนจะเดินออกจากบ้านมา แล้วเขาก็ออกมายืนชมบ้านทั้งหลังระเบิดเป็นจุณไปต่อหน้าต่อตาอย่างสบายใจ จากนั้นจังโก้และบูมฮิลดาก็ออกเดินทางไปด้วยกัน และหนังก็จบลง หนังเรื่องนี้เนี่ยยาวมากๆเลยนะครับ เกือบๆจะ 3 ชั่วโมงได้อะแต่ว่าดูได้เรื่อยๆไม่มีเบื่อเลย ถ้าใครกำลังหาหนังแนวคาวบอยยิงกันมันเลือดสาดอยู่เนี่ย เรื่องนี้ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนครับ ผู้กำกับอย่างเควินติน ตารันติโนลงทุนมาเล่นเองด้วยเลยนะ บทที่เขาเล่นก็คือพวกผู้คุมตอนท้ายเรื่องนั่นแหละครับจำกันได้ไหมเอ่ย คุณผู้ชมที่ดูช่องผมนี้มีใครเป็นสาวกของลุงเควินตินบ้างไหมครับเนี่ย ลงชื่อคอมเมนต์บอกผมไว้หน่อยแล้วกันนะฮะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายจ้า